วิชชากับอวิชชามีอาการอย่างไรในการปฏิบัติธรรม ซึ่งทุกวันนี้นี่ก็เยอะแยะมากเลยนะที่ ถกเถียงกันอยู่เรื่องวิจัยเป็น ปัญญาอย่างนั้นวิชาอย่างนี้เนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้ไปศึกษาหรือว่าได้รับรู้จาก เรื่องของไอ้บาลีนะ ที่มีคนเอามาแปลแล้วก็มาถกเถียงกันต่างๆว่า ไอ้วิชาเป็นไอ้ไอ้วิชาอย่างนั้นมันเป็นอันนี้เป็นอวิชชานะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไปเอาอวิชชาเนี่ย ไปเป็นผู้ร้ายอ่ะ คือจริงๆมันมันไม่ได้มีความหมายว่ามันเป็นของไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นผู้ร้ายไปมัน เป็นของเป็นเป็นกิเลสอะไรไปโน่นนะ จริงๆวิอวิชชาเนี่ยมันไม่ได้แทนความหมายอย่างนั้นนะเอาแบบกำปั้นทุบดินก่อนว่า อวิชชาเนี่ยก็คือ มันอยู่ในความคิด คือเมื่อไหร่ที่มีเกิดการผัสสะขึ้นมาแล้วมันเรายังคิดอยู่เราเอ่ออยู่ในเอ่อเขาเราเข้าใจหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นอวิชชาตรงนั้นเลยเราเข้าใจธรรมะเราฟังธรรมะเราเข้าใจหรือถึงไม่ถึงจะเป็นสุตตมยปัญญาหรือจินตมยปัญญาพวกเนี้ย ล้วนจะเป็น ความคิด ก็คืออวิชชาเนี่ยทั้งหมดเลยนะ ส่วนวิชาเนี่ยก็คือ อ่าอยู่ นอกความคิด <laughs> ตอบแบบกับปั้นทุบดินอย่างเงี้ยก่อนนะคืออวิชชาเนี่ยมันอยู่ในความคิด ส่วน วิชาเนี่ยมันอยู่นอกความคิดคือมันเห็นความคิด คือถ้ามันมันไม่อยู่นอกความคิดมันจะไม่เห็นความคิด โอเคไหมอ่านี่คือโดยใช้จิตของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งจิตก็คือความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยแหละความรู้สึกนึกคิดเรียกว่าการความรู้สึกของเราเนี่ย <laughs> โดยที่ถ้าหากว่าใครใครอยากจะเห็นอยากจะรู้เนี่ยก็เอาความรู้สึกเนี่ยมาเกาะไว้ที่กายก่อนเกาะไว้ที่กายก็เรียกว่ากายคตาสติเนี่ยหรือว่าทำความรู้สึกทางกายเนี่ยทำไว้บ่อยๆบ่อยๆแล้วคุณก็จะเห็นความคิดของคุณว่า เอ่อ ตอนแรกๆเนี่ยพอพอเราทำไปปุ๊บมันจะมันจะดับไปก่อนเอ่อมันมันทำไปทำไปแล้วมันจะเผลอเข้ามันไปก็แล้วก็เผลอก็แล้วว่าหลงหรือโมหะนั่นแหละ อ่าจนมันกลับคืนมาจนมันกลับคืนมาเองเรารู้สึกเอ้ยเมื่อกี้เราเผลอไปแล้วมันเกิดความคิดนั้นขึ้นมา คือกลับคืนมารู้รู้รู้ตัวใหม่แล้วมันจะเห็นแวบหนึ่งว่าก่อนที่มันจะกลับคืนมาเนี่ยมันคิดอะไรก็เรียกว่าบุเบนุวาสานุติญาณ อันนี้ก็แปลว่า อันนี้ก็คือวิชาหนึ่ง คือคุณเห็นความคิดไอ้ตัวนี้เนี่ยคือวิชา ไอ้ส่วนที่เหลือไอ้ที่ไอ้หลงไปไอ้พวกเนี้ยยังเป็นเป็นอวิชชาทั้งหมดเลยนะถ้าคุณไม่เห็นความคิดแม้แต่ไอ้การทำไอ้กายคตาสติเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นกุศลแต่ว่ายังเป็นอวิชชาก็คืออย่างคำว่ารู้สึกตัวเย็นเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้ยังเป็นอวิชชาเป็นสัญญาทั้งหมดเลยนะคือเย็นก็รู้ว่าเย็นร้อนรู้ว่าร้อนอ่อนแข็งอะไรต่างๆมันเป็นสัญญา ยังตกอยู่ภายใต้ของคำว่าอวิชชาทั้งหมดเลย ซึ่งอวิชชาเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้กิเลส มันไม่ใช่ตัวร้ายว่ามันไม่ดีมันจะต้องทำลายอวิชชาไม่ใช่อย่างนั้น การทำลายอวิชชาคือการมีวิชาการเห็นวิชาการวิชามันเกิดขึ้นมา เอ่อท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่าไอ้มืดกับสว่างอ่ะอ่า คือตอนที่มันมืดเนี่ยมันเป็นอวิชชาพอไอ้เปิดไฟมันมีแสงสว่างขึ้นไอ้แสงสว่างมันไล่ความมืดออกไปมันก็อวิชชาก็หายไป มันเป็นแค่นี้มันไม่ใช่เป็นความเลวร้ายว่ามันเป็นกิเลสมันมาทำลายแต่ไม่ตกนรกจะไม่อ่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอัปมงคลอะไรไปโน่นอ่าหรือ อันนั้นก็คือเป็นความคิดความเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เอามาแต่ ถกเถียงกันในไอ้ โซเชียลต่างๆว่าไอ้ไหนคือธรรมะธรรมะคืออะไรไอ้พวกนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นตกอยู่ภายใต้วิชาทั้งหมดเลยมาเถียงกันไอ้ทั้งมีเหตุผลและมีเหตุผลอันนี้เป็นพุทธวจนะอันนี้เป็นไอ้อะไรอ่ะเออเป็นคำที่มีมาแต่โบราณมีอยู่ในพระไตรปิฎกมี คนที่สวดกันออกมากันแล้วเอามาว่าอันนี้เป็นของจริงอันนี้เป็นของแท้ของปลอมแล้วมีเหตุมีผลโอ้อันนี้มันมีเหตุมีผลลึกซึ้งอะไรต่างๆพวกเนี้ย ไอ้สิ่งเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นอวิชชาทั้งหมดเลย ซึ่งวัดจากไหนวัดจาก ความเป็นที่การที่เราเอาจิตของเราเนี่ยเป็นที่ตั้ง โดยใช้จิตของเราเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งอันไหนที่มันอยู่ในความคิดเนี่ยไอ้ที่เราไปอยู่ในความคิดอันนั้นเป็นอวิชชาทั้งหมดเลยอันนี้คือคือความหมายที่มันมันเป็นอาการมันเป็นอย่างเงี้ย ในการปฏิบัติธรรมในอาการเป็นอย่างที่หลวงพ่อที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยสำหรับผู้ที่ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาสักระยะหนึ่งในในเดือนนี้เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ ผู้ที่มาแล้วมันจะมีความลังเลสงสัยในช่วงนี้แหละช่วงช่วงที่มาบาง ที่ คนไม่เข้าใจเรื่องเนี้ย เรื่องวิชาวิชาพอไปฟังก็ คือมันมันยังไม่ มันยังไม่หนักแน่นเพียงพอโดยเฉพาะ การ ก็เรียกว่าไอ้สติสัมปชัญญะของเราเนี่ยยังไม่หนักแน่นเพียงพอคือคุณยังไม่เห็นบ่อยครั้งพอที่จิตคุณจะ เอ่อเห็นชัดเจนขึ้นเขาเรียกว่าการ เรียกว่าการละหรือว่าการการแจ้งการเห็นแจ้งในในมันไม่ได้แจ้งมาทันทีทันใดอันนี้พวกนั้นมัน ใครจะทำได้ขนาดนั้นมันก็เป็นส่วนใหญ่ เออมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะพูดแล้วก็อยากจะให้มันดูเป็นปาฏิหาริย์น่ะอยากจะให้ว่าโอ้ปฏิบัติธรรมทำตามวิธีนี้แล้วจะ ไอ้บรรลุธรรมได้สามวันเจ็ดวัน เจ็ดเดือนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปซึ่งมัน มันต้องดูในอินทรีย์ของแต่ละคนของตัวเราเนี่ยว่าพอเราฟังแล้วเราเข้าใจแล้วเราเราเห็น เราเห็นความคิดเราไหม ถ้าคุณไม่เห็นความคิดคุณยังออกจากความคิดไม่ได้คุณก็ยังคิดอยู่นั่นแหละโอ้ยเข้าใจมากเลยอาจารย์คนนี้อธิบายธรรมะเข้าใจ คุณก็ยังอยู่ในอวิชชาอยู่คุณจะต้องมาปฏิบัติจนให้มันเกิดขึ้นมาในตัวก็เรียกว่าโอปนยิโกเนี่ยที่ต้องใช้ภาษาบาลีเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีศัพท์ คำภาษาไทยอ่ะ ที่จะมาให้มันชัดเจนแล้วก็ตรงเนี่ยแล้วก็เป็นอันนี้มันเป็นคำสอนของของพระพุทธเจ้าหรือว่ามันมีในบาลีก็เลยต้องอ้างอิงในบาลีให้กับผู้ที่ ปฏิบัติแล้วอยากจะเข้าใจนะสิ่งที่หลวงพ่อมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นธรรมะจากการปฏิบัติ ไอ้หลวงพ่อรู้ไหมว่าเขาแปลว่าอย่างนั้นนะรู้แต่ไปอ่านมา เกือบหมดใน YouTube ในอะไรทั้งหมดอะที่ในพระไตรปิฎกในขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ของพุทธพระพุทธทาสหรือว่าไอ้ของเซนของอะไรพวกไปอ่านมาหมดแหละนะแต่ว่ามาปฏิบัติดูแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นอย่างนี้ไอ้ที่เขาพูดเขาคิดเขาทำมันก็มันก็ตรงไอ้ที่ว่าเขาอธิบายผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่ามันก็เป็นอธิบายใน ในความคิดของเขา เหมือนกับหลวงพ่อเนี่ยมาอธิบายในความคิดของหลวงพ่อในในการเขาเรียกว่ามาปรุงแต่ง ก็เป็นสังขารอันนี้ก็เป็นอวิชชาของหลวงพ่อเหมือนกันก็เป็นอวิชชาของเราก็เป็นอวิชชาจนกว่าจะคุณจะไปให้มันเกิดขึ้นมาในตัวของเองแล้วคุณก็ไปเห็นได้เองเนี่ย เมื่อคุณเห็นได้เองเมื่อไหร่อันนั้นถึงจะเป็นวิชา ไอ้ที่ฟังไปแล้วไปคิดเออเข้าใจไปคิดแล้วเออมันน่าจะเป็นเฮ้ยหลวงพ่อได้พูดเนี่ยน่าจะจริงนะเอออันนี้ก็ยังเป็นอวิชชาอยู่อยู่ภายใต้ของอวิชชาก็คืออยู่ภายใต้ของความคิดอยู่ นะ อยู่ภายใต้ของความคิดอยู่แต่มันจะต่างกับกุศลกับอกุศลหน่อยหนึ่งนะ <laughs> กุศลนี่คือเพียงแต่เราเข้ามาถึงทางเช่นเราทำความรู้สึกทางกายได้อย่างเงี้ยอันนี้เป็นกุศลแล้วนะ ส่วนนี้เป็นอวิชชาคุณต้องเห็นวิชาคุณต้องเห็นเห็นความคิดของคุณว่ามัน มันทิ้งจากความคิดนั้นมาแล้วเดิมมันมันคิดอะไรอยู่เห็นอันนั้นก็เรียกว่าบุพเพนิวาสนิญาณหรือว่าไอ้วิชาหนึ่ง เนี่ย ซึ่งใน ในคำไอ้พวกนี้เนี่ยอยากจะ ให้วางจิตเนี่ยมันมันต้องมายึดที่จิตเราเป็นหลักนะไอ้ส่วนไอ้ครูบาอาจารย์ที่มาอธิบายไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาเถียงกันในโซเชียลก็ดีว่าธรรมะนั้นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปฏิบัติแล้วมันจะ เบากายเบาใจเลย <laughs> หรือว่ามันจะพ้นทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้หรือว่ามันจะสบายตัวไอ้พวกนั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นอวิชชาทั้งนั้นเลย ส่วนครูบาอาจารย์ที่เขาจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมมันเป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่จิตของเราเราใช้จิตของเราเนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นตัวตั้ง เนี่ย โอ้ไอ้คนนี้เนี่ยมันมาสอนทำกันช็อตช็อตช็อตเนี่ยมันพามันรู้ธรรมหรือเปล่าเขาจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมนะมันเป็นเรื่องของเขาแต่ปัญหาไอ้ไอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอามาสำหรับมาปฏิบัติในตัวเราว่าเออเราถ้าเราปฏิบัติไปแล้ว เออมันทำให้เรา เบากายเบาจิตลงโดยที่มันเกิดขึ้นในตัวของเรานะไม่ใช่ไปคิดทำความเข้าใจเอาว่าโอ้ถ้าทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นไม่ตามหลักตรรกะเหตุผลอู้มีเหตุมีผลเว้ยเราเดินอย่างนั้นเราได้จิตมาอย่างนี้จิตเราจะเบาอย่างนั้นอย่างนี้วันที่หลวงพ่ออธิบายอยู่เลยล้วนจะตกอยู่ภายใต้ของอวิชชาทั้งนั้นเลยคืออยู่ในความคิดของคุณอย่างนั้นนะ เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นมาก็แล้วโอปนายโกเนี่ยเกิดขึ้นมาในตัวของเราเองเนี่ย อันนั้นมันถึงจะเป็นวิชา ไอ้ตัวนั้นน่ะถึงจะไปดับทุกข์ได้ไอ้ส่วนที่ตัวมาเถียงกันอยู่เนี่ยมันเป็นแค่แนวทางเป็นแค่แผนที่แม้แต่ พระบัญญัติของพระพุทธเจ้าหรือพระปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านก็ยังเปรียบให้มันเป็นแค่พ่วงแพ ที่จะพาคุณไป ข้ามฝั่งไปไปไปนิพพาน ไอ้ตัวนิพพานนี่ก็เหมือนกันที่จะลงในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งว่านิพพานเป็นยังไงแล้วก็ จะสรุป สุดท้ายให้ฟังคืออริยสัจสี่เป็นยังไงนะในในคลิปท้ายๆของเดือนนี้นะซึ่งมันเป็นที่ทำมาเนี่ยมันเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปนะมันเป็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวหลวงพ่อจะลงไปเรื่อยๆเพราะว่าอยากจะให้แง่มุมเอ่อหลายๆแง่มุมสำหรับผู้ปฏิบัติตามบางทีอาจจะคนอาจจะฟังเรื่องอกุศลยังไม่เก็ตฟังเรื่องบุญยังไม่เก็ตก็มาฟังเรื่องอวิชชาดูเนี่ยอย่างอย่างที่ทำให้ดูเนี่ย โดยที่ ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจบางที คนฟังไปนิดหน่อยก็บางทีมันไม่ตรงกับมันไม่ตรงกับประสบการณ์ของตัวเองอาจจะ อ่าต้องเลือกหาต้องฟังต้องฟังทุกอันน่ะ แล้วก็ฟังให้จบเลยนะว่าบางทีนี่หลวงว่ามันธรรมะมันไม่ได้ออกมาเป็นสรุปให้เป็น คือธรรมะมันเป็นจากการปฏิบัติจากการปฏิบัติไม่ใช่ธรรมะจากการปริยัติที่จัดเรียงลำดับมาแล้วว่าอันนี้หนึ่งสองสามสี่ฟังแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วมันจะอันนั้นมันเป็นการธรรมะมาจากการปฏิจากปริยัติ จากปริยัตินี่มันเรียบเรียงมาแล้วก็ทำให้คุณเข้าใจเลยโอ้ว่าดีมากโอ้อย่างที่หลวงพ่อเคยทำให้อ่าที่มันมีเรียบเรียงมาแล้วอย่างเช่นไอ้เรื่องของการเอาฮาวเอาไอ้ความรู้ทางตะวันตกมาเปรียบเทียบเทียบเคียงโอ้หลายคนเนี่ยชมชื่นชมเข้าใจดีมากเลยโอ้นี่หลวงพ่อมีองค์ความรู้เยอะแยะแต่อันนั้นก็เป็นแค่อวิชชา คุณจะต้องไปทำเองทำเองแล้วคืนเห็นนะคุณจึงจะได้เป็นวิชาที่ตัวที่มันจะสามารถจะดับทุกข์คุณได้ อันนี้เนี่ยมันเป็นแค่แนวทางแม้จะว่าเป็นความรู้ในพระไตรปิฎกก็ดีหรือว่าความรู้ที่หลวงพ่อถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงๆของหลวงพ่อลงไปให้คุณก็ดี เพราะคุณเองต้องเอาไปปฏิบัตินะแล้วปฏิบัติแล้วไปเห็นน่ะเห็นตัวนั้นน่ะมันถึงจะเป็นวิชา ไอ้วิชาที่ว่าไอ้วิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสามที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังมันเป็นการปรุงแต่งของหลวงพ่อได้ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเข้าใจว่าเออมันเป็นอะไรซึ่งคุณจะต้องไปเห็นในในจิตของคุณนะมันถึงจะเป็นวิชาตัวจริงนะ ไอ้วิชานี่อันนี้คือแค่แนวทางอ่าถ้าเปรียบเหมือนก็เปรียบเหมือนกับแผนที่อ่ะ เดินบนแผนที่เนี่ยคุณยังไม่ได้เดินไปในพื้นที่จริงไอ้ไอ้ตัวนี้สีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมแต่ในพื้นที่จริงต้นไม้ต้นนั้นของคุณอาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะเป็นอย่างอื่นอ่าอาจจะเป็นไอ้บ่อน้ำที่มันมีสีเขียวก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมอันนั้นเพราะฉะนั้น คุณต้องลงไปพื้นที่จริงก็คือคุณต้องปฏิบัติจริงคุณถึงจะได้วิชา วิชาคือตัวที่มันเกิดขึ้นจริงในตัวของคุณ ส่วนอวิชชาเนี่ยไอ้ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยเป็นอวิชชาทั้งหมดเลยภายใต้อวิชชาทั้งหมดเลย คือมันอยู่ในความคิดมันถ้าหลวงพ่อพูดออกไปเนี่ยหลวงพ่อก็จะถ่ายทอดออกมาจากไอ้จิตตมยปัญญาของหลวงพ่อ เป็นสังขารในตัวหนึ่งที่ถ่ายทอดออกไปแต่ว่าเมื่อคุณรับฟังนะคุณจะเป็นสุตตมยปัญญา พอสุตตมยปัญญาคุณฟังเสร็จแล้วคุณก็ไปจินตมยปัญญาต่อ แล้วคุณไปคิดต่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วทำความเข้าใจ อันสิ่งเหล่านี้แหละที่มัน ที่มันเป็นสิ่งที่มันแตกต่างกับ ไอ้ไอ้ตัวที่เป็นปริยัติกับปฏิบัติหลวงพ่อถึงใช้คำว่ามันมีอาการอย่างไรนี่คืออาการของมัน อาการของวิชาคือมันเกิดขึ้นในตัวของเรานะเราทำความรู้สึกทางกายไปเรื่อยๆแล้วเห็นจิตมันเกิดขึ้นเฮ้ยจิตมันเกิดขึ้นอันนั้นน่ะอันนั้นคือตัววิชา ถ้าเห็น แรกๆมันจะเห็นวิชาหนึ่งก่อนจนเห็นไปจนไปเอ่อเรียกว่าเห็นจนชิน นะ ชนะชนะ <coughs> ภาษาไทยแปลว่าชนะนี่แหละชนะมารน่ะนะอันเดียวกันนี่แหละ <coughs> จนจนชินแล้วแล้วคุณก็จะไปเห็นวิชาสอง คุณเห็นมันเกิดกันเนี่ยพอทำไปทำไปปุ๊บมันก็ปุ้งขึ้นมาเกิดเนี่ยก็จะเห็นมันเกิดแล้วต่อไปคุณก็จะเห็นมันเกิดแล้วมันดับอ่าอันนั้นคือวิชาสามอันนั้นแหละคือถึงเขาเรียกว่าตกกระแสแล้วครับเนี่ยอันนั้นน่ะถึงจะเป็น <laughs> ถ้าเป็นภาษาเรียกว่าสภาวะโสดาบัน ไอ้โสดาบันที่บอกไอ้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถือนั่นถือนี่อันนั้นมันเป็นแค่ บรรยายมันไม่ใช่ตัวจริงไอ้ตัวจริงของจริงเนี่ยคือคุณต้องเห็นมันเกิดขึ้นในตัวของคุณ คือเกิดวิชาสามขึ้นมาในในตัวของคุณ เมื่อใครไม่ถึงวิชาสามเนี่ยคุณยังไม่ถึงโสดาบันคุณยังไม่ถึงมาสภาวะโสดาบันคุณต้องเห็นถึงวิชาสามก่อนไอ้ที่บอกไปทำความเข้าใจฟังคนโน้นมาฟังอาจารย์นี่โอ้ยอาจารย์ก็บอกว่าเข้าใจดีดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเป็นตัวเองเป็นโสดาบัน <laughs> มันยังไม่ใช่ภาวะโสดาบันภาวะโสดาบันคือมันเกิดขึ้นมันโอปนายโกมันเกิดขึ้นในตัวของเรา มันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีวิชาขึ้นมา คุณเห็นวิชานั้น <laughs> คุณเห็นความคิดนั้นน่ะนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็น